ต่อให้มีเทพโอเบลิสหรือมังกรในตำนานครีทิอุส บลูอายส์ไวท์ดราก้อนก็ยังเป็นสุดยอดมอนสเตอร์ของไคบะเซโตะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องยูกิโอภาค Duel Monster ในวันนี้นะครับผมก็จะเอาบทบาทของ Blue Eyes White Dragon Monster คู่ใจของไคบะมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่เคยทำของ Red Eye ไปนะครับที่ว่าบทบาทของ Red Eye Black Dragon เป็นยังไงซึ่งทำตัวมังกรดำไปแล้วจะไม่ทำมังกรขาวเลยมันก็จะดูกระไรอยู่นะครับซึ่งวันนี้ก็จะไล่เรียงไปนะครับว่าบทบาทของ Blue Eye White Dragon ซึ่งดูแล้วก็จะเป็นสุดยอดมอนสเตอร์คู่ใจของไคบะเลยอย่างนี้นะครับเขาจะมีอะไรให้พูดถึงในแต่ละช่วงเวลาของเนื้อเรื่องตลอด 224 ตอนบ้างเนาะซึ่งก็อาจจะมีแต่ของภาค GX แล้วก็ของภาค Movie ด้วยนะครับว่ามันยังเป็นมอนสเตอร์ที่ยังดูมีความสัมพันธ์กับของไคบะแต่ว่าพอเป็นในภาคต่อๆไปก็อาจจะเริ่มพูดถึงในแง่ของความเป็นตำนานมากกว่าอะไรเงี้ยเนาะอันนั้นเราก็ไม่ยุ่งกันละกันซึ่งบทบาทของ Blue Eyes White Dragon Monster คู่ใจของไคบะเซโตะนี้นะครับผมขอเล่าในภาพรวมของแต่ละช่วงเวลาการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็น Battle City ไม่ว่าจะเป็นศึกมังกรล้างโลกอะไรพวกนี้มากกว่าที่จะพูดเจาะไปว่าการ duel แต่ละการ duel มันใช้ Blue Eye อะไรยังไงอะไรขนาดนั้นนะครับคงไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันละกันนะครับว่าแต่ละหัวข้อที่ผมคัดมาแต่ละ chapter ที่ใส่ไว้ใน time stamp นี้มันมีประเด็นอะไรยังไงให้เราได้พูดคุยได้ขยี้กับ Blue Eyes White Dragon กันได้บ้างครับผมก่อนอื่นต้องเปิดมาที่ประเด็นแรกนะครับคือ Blue Eyes White Dragon นะครับไม่ใช่มอนสเตอร์ที่แบบว่าอยู่ๆไคบะใช้ปุ๊บแล้วก็เป็นมอนสเตอร์แบบสุดยอดของเขาอย่างเดียวเลยนะครับแต่มันเป็นมอนสเตอร์ที่มีตัวตนมาตั้งแต่ 3,000 ปีที่แล้วในแง่ของการเป็นมังกรขาวที่สถิตอยู่ในร่างของคิซาระแล้วก็ได้มาเป็นข้ารับใช้ของเซโตะนักบวชผู้เป็นผู้รับใช้องค์ฟาโรห์ซึ่งแม้ว่าเรื่องราวของคิซาระกับเซโตะมันจะมีความแสนเศร้าอยู่ในนั้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ที่คิซาระมีกับเซโตะนะครับความผูกพันที่ทั้งสองคนมีมันก็ข้ามภพข้ามชาติซึ่งข้ามภพข้ามชาติในที่นี้ก็คือว่าเซโตะเนี่ยก็เหมือนกับว่าได้มาเกิดใหม่กลายเป็นแบบว่าไคบะเซโตะใช่ไหมส่วนอย่างของคิซาระอย่างเงี้ยเขาเป็นมังกรขาวผู้รับใช้เซโตะในยุคนั้นมาแล้วทีนี้พอข้ามมาเป็นยุคปัจจุบันปุ๊บก็จะมี Blue Eye 3 ตัวที่เป็นมอนสเตอร์ที่ไคบะเซโตะจะใช้งานนะครับแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความเป็นแบบว่าการข้ามกาลเวลามาเกิดใหม่อะไรกันแบบนี้นะครับผมตัว Blue Eye White Dragon มันก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแต่ว่ามันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของตัวไคบะมากกว่าว่าอันเนี้ยมันเป็นมอนสเตอร์ที่แบบดูทรงพลังแล้วก็มาสู่การเชื่อใจการที่ไคบะชื่นชมมอนสเตอร์ตัวนี้ว่าเป็นมอนสเตอร์ที่แบบแข็งแกร่งแล้วก็งดงามและก็ไร้เทียมทานนะโดยถ้าเกิดว่าเราดูอนิเมะก่อนเนาะเราก็จะรู้ว่าในฐานะไคบะเซโตะเนี่ยเขาได้ Blue Eye มาตั้งแต่ช่วงตอนแรกๆเลยเนาะที่ตอนแรกเนี่ยเห็นว่าปู่ของยูกิมี Blue Eye อยู่ใบหนึ่งนะแล้วไคบะเนี่ยต้องการได้การ์ดนี้มาครอบครองเนาะมันไม่ใช่ว่าตัวของเขาเองต้องการการ์ดทรงพลังอย่างเงี้ยมาอย่างเดียวเนาะแต่ว่า ที่จริงแล้ว Blue Eye White Dragon ยังถือเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของสายสัมพันธ์กับน้องชายของเขาอย่างโมคุบะซึ่งดั้งเดิมแล้วเนี่ยไคบะกับโมคุบะเขาก็ไปเป็นลูกบุญธรรมของโกซาบุโร่นะครับจากการที่ว่าไคบะเนี่ยสามารถเอาชนะหมากรุกโกซาบุโร่ได้ก็จำยอมต้องเอาไอ้สองคนเนี่ยมาเป็นลูกบุญธรรมแล้วไคบะเซโตะที่ก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของไคบะนั้นไปนะครับต้องบอกเลยว่าชีวิตค่อนข้างลำบากนะแล้วพอเห็นพี่ชายลำบากสิ่งที่น้องชายพอจะช่วยได้หน่อยอย่างเงี้ยก็คือการให้กำลังใจพี่ชายให้กำลังใจในแง่ที่ว่าเอาการ์ดที่เป็นของเล่นที่พวกเราสะสมกันมาเนี่ยมาให้กำลังใจไคบะเซโตะคนนี้โดยที่ว่ามีการ์ด Blue Eye White Dragon ที่เป็นการ์ดวาดเองของโมคุบะนะครับซึ่งตัวตนจริงๆของมันก็คือเป็นการ์ดมอนสเตอร์ธรรมดาที่มีพลังโจมตี 3,000 แล้วก็ป้องกัน 2,500 เนาะซึ่งในยุคนั้นนะครับบอกได้เลยว่าเป็นมอนสเตอร์ที่ทรงพลังสุดๆของโลก Duel Monster เลยก็ว่าได้นะครับแล้วทีนี้ไคบะเองที่เขารู้สึกว่าเขาลำบากนะแต่ว่าเขาก็ยังมีน้องและน้องก็ให้สัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งอย่าง Blue Eye White Dragon มาตัวของไคบะเองก็มีจิตวิญญาณในการลุกฮึดขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะยึดไคบะคอร์ปอเรชั่นมาได้เพื่อทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็ของน้องชายนั่นเองครับซึ่งในตอนของโมคุบะเนี่ยไคบะเองก็จะมีการพูดไว้นะครับว่าเขาจะต้องเอาการ์ดของจริงมาไว้ในครอบครองให้ได้เลยโดยที่ว่า Blue Eye White Dragon ในยุคสมัยนั้นนะครับมันจะมีอยู่4ใบด้วยกันเนาะซึ่งใบแรกที่จะมีการเปิดเผยก็คือเป็นการ์ดแห่งจิตวิญญาณรุ่นปู่เลยครับปู่ของยูกินะครับผมคุณมุโตะซุงโรคุเนี่ยเขามีถือครองไว้อยู่ใบหนึ่งซึ่ง Blue Eye ใบนี้นะครับมันเป็น Blue Eye ที่ว่าได้รับมาจากเพื่อนรักอย่างอาร์เธอร์ฮอปสกินครับผมซึ่งศาสตราจารย์ฮอปสกินเนี่ยเขาก็เคยมีประวัติกับคุณปู่ซุงโรคุนี่แหละไปติดถ้ำด้วยกันแล้วก็มา duel กันแล้วก็ได้เป็นสัญลักษณ์มิตรภาพที่ดีต่อกันศาสตราจารย์ฮอปสกินเขาก็เลยมีการมอบ Blue Eye White Dragon ให้กับคุณปู่เอาไว้ซึ่งอันนี้นะครับมันเป็นการ์ดที่สื่อถึงความเป็นสายสัมพันธ์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของคุณปู่ซุงโรคุแกก็ไม่ได้คิดจะเอาไปใช้งานอะไรเลยนะครับก็คิดว่าถือครองเอาไว้ซึ่งปู่ซุงโรคุเคยบอกกับยูกิไว้ด้วยนะครับว่าการ์ดเนี่ยมันมีค่ามากเป็นการ์ดที่ได้รับมาจากเพื่อนสนิทของฉันแล้วพอไคบะรู้ว่าปู่มีการ์ดใบนี้อยู่ใช่ไหมครับก็เลยจะขอซื้อขอแลกการ์ดอะไรทำยังไงก็ได้อะเพื่อให้ได้มาครอบครองเนาะซึ่งปู่ยูกิไม่ยอมขายให้ครับผมเนี่ยมันคือการ์ดใบสำคัญที่ได้รับมาจากเพื่อนรักแล้วถ้าเกิดว่ามอบให้ไปเท่ากับว่าขายวิญญาณของเพื่อนรักให้กับคนอื่นไปนะสิอ่ะก็เป็นอย่างนั้นไปตัวเนี้ยมุโตยูกิผู้เป็นหลานชายก็จะได้ซาบซึ้งนะครับว่าคุณปู่ของเราเนี่ยก็พิถีพิถันในเรื่องของจิตวิญญาณของการ์ดนะต่อให้เป็นการ์ดที่อ่อนแอขนาดไหนมันก็เหมือนกันใช่ไหมครับปู่ครับก็ยอมขายให้ไม่ได้อะไรแบบนี้นะซึ่งก็เป็นอย่างนั้นไปนะครับคุณปู่ก็เลยไม่ได้ขายการ์ดให้กับไคบะโดยเหตุการณ์ก็เร็วๆนะครับผมตอนนั้นเท่าที่ดูแล้วเนี่ยไคบะยังไม่ได้ถือครอง Blue Eye ครบทั้งหมด4ใบใช่ไหมแล้วทีนี้พอรู้ว่าปู่มี1ใบปุ๊บเขาก็ได้ทราบข่าวกับลูกน้องของเขานี่แหละว่าโอเคตอนนี้เราได้การ์ด3ใบที่เหลือของ Blue Eye White Dragon มาแล้วนะตอนนี้ตัว Blue Eye White Dragon ก็คือมี3ใบอยู่ในมือของไคบะนะครับไคบะเองเนี่ยด้วยการที่ว่าตอนแรกอะครับเขาไม่ใช่คนที่แบบมีความนับถือการ์ดอะไรขนาดนั้นแค่มองการ์ดว่ามันคือพลังของเรานะแล้วก็ใช้ในการบดขยี้อีกฝ่ายหนึ่งก็เท่านั้นนะครับตอนนั้นก็เลยมีการไปต่อสู้กับปู่ซุงโรคุแล้วก็ สามารถเอาชนะมาได้ โดยที่ว่าในการ duel เนี่ยการ์ด1ใบใส่ได้สูงสุดเพียง3ใบเท่านั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Blue Eye ใบที่ 4 ของปู่ซุงโรคุที่ duel เดิมพันมาเนี่ยมันก็ตกอยู่ในมือของไคบะและไคบะก็ฉีกทิ้งไปเลยครับซึ่งฉีกทิ้งไปแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทิ้งเนาะตัวของคุณปู่ซุงโรคุด้วยความที่มองว่าเป็นการ์ดแห่งจิตวิญญาณที่ได้รับมาจากคุณอาเธอร์อย่างเงี้ยเขาก็เอามาติดไว้แล้วก็คงไม่ได้ใช้ในการ duel อยู่แล้วนะครับซึ่งถามว่าปู่เองเนี่ยด้วยการที่ว่าตอนนั้นไคบะยื่นเงื่อนไขออกแนวบังคับด้วยแหละเนาะว่าให้ไปต่อสู้อย่างนี้ปู่ซุงโรคุเองแกก็มีใจอยากต่อสู้เหมือนกันนะครับในแง่ที่ว่าเขาเนี่ยอยากสอนถึงจิตวิญญาณของการ์ดให้กับไคบะคนนี้ได้รู้หน่อยซิไม่ใช่มองการ์ดว่าเป็นการ์ดทรงพลังแล้วก็จะเอามาทำนู่นทำนี่ได้ตามใจชอบนะแล้วในการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับก็พ่ายแพ้ไคบะไคบะเองก็ตอนนี้ถือครอง Blue Eye 3ตัวแล้วทีนี้การ์ด Blue Eye ทั้ง3ตัวนั้นนะครับสำหรับไคบะมันก็จะถือว่าเป็นการ์ดแห่งพลังของเขาเลยนะครับตอนแรกเนี่ยไคบะยังไม่ได้เข้าใจถึงหัวใจของการ์ดว่าการ์ดมันมีหัวใจนะเราควรจะปฏิบัติกับมันในแง่ของความสัมพันธ์อะไรพวกนี้หน่อยซึ่งตอนแรกไคบะไม่ได้มีมุมนี้นะครับก็เลยต่อสู้กับยูกิในช่วง episode แรกๆแล้วก็พ่ายแพ้ไปด้วยการเจอเอ็กโซเดียนั่นเองเนาะแล้วตอนนั้นนะครับมันก็เป็นจุดที่ไคบะเริ่มฝังหัวแล้วว่าเฮ้ยการ์ดเนี่ยมันมีจิตใจอย่างที่พวกนั้นพูดหรือเปล่าหนอซึ่งตัวไคบะเองนะครับดั้งเดิมแล้วเขาจะเป็นคนที่ตั้งแง่ในเรื่องของความเป็นวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะครับว่าถ้ามีอะไรที่มันพิสูจน์ไม่ได้เขาก็จะไม่เชื่อเลยในความหมายก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดที่เราใช้มันพลังโจมตีเยอะแล้วเทคนิคที่เราใช้มันดีเท่ากับว่าเราก็เก่งไม่ต้องสนใจหรอกว่าการ์ดมันจะรู้สึกนึกคิดอะไรยังไงซึ่งตัวนี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ไคบะยึดมั่นเอาไว้แต่ทีนี้นะครับในช่วงการต่อสู้ของ Duelist Kingdom เนาะก็จะได้เห็นว่าไคบะเนี่ยเริ่มเข้าใจถึงจิตใจของการ์ดขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็ยังบอกกับยูกิว่าที่จริงคำตอบมันก็ยังไม่ได้ออกมา 100% นะแต่ตอนนี้ไคบะมีหน้าที่ที่ต้องไปช่วยน้องชายอย่างโมคุบะแล้วก็ปกป้องไคบะคอร์ปอเรชั่นให้ได้ไม่งั้นแล้วเนี่ยเปกาซัสมันก็จะมายึดครองบริษัทของฉันซึ่งไคบะเองนะครับก็จะมีการใช้ Blue Eye ในการต่อสู้กับยูกิก่อนไปสู้กับเปกาซัสเนาะก็จะได้เห็นว่า Blue Eye White Dragon นี้ก็มีร่างสุดยอดของเขาที่เป็น Blue Eye Ultimate Dragon ซึ่ง Ultimate เปิดตัวมาในตอนนั้นที่สู้กับยูกินะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าสุสานแมมมอธเป็นเหตุสังเกตได้นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยในการต่อสู้ครั้งนั้นถือว่าไคบะชนะมาได้นั่นแหละแล้วก็ไปต่อสู้กับเปกาซัสเนาะโดยอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าในแง่ของจิตใจของการ์ดไคบะเองเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกว่าการ์ดมันมีหัวใจขนาดนั้นแต่การต่อสู้กับเปกาซัสนะครับเปกาซัสเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาอ่านใจได้แล้วก็กึ่งๆจะรับรู้ความรู้สึกผ่านนัยน์ตาพันปีใช่ไหมเขาก็จะรู้นะครับว่าไคบะบอยเนี่ยนะมีความรักให้กับ Blue Eye White Dragon เป็นอย่างดีเลยเพราะว่าตอนที่เปกาซัสเอา Blue Eye White Dragon ของไคบะมาแล้วก็เอามาทำเป็นการ์ตูนอย่างเงี้ยต่อสู้กับไคบะไปไคบะจำใจต้องทำลาย Blue Eye Toon Dragon ที่เปกาซัสใช้อยู่เนี่ยไคบะเองก็จะมีความเจ็บปวดอยู่ในใจเหมือนกันนะครับว่าถ้า Blue Eye จะต้องมีรูปร่างที่น่าเกลียดแบบนั้นละก็ฉันก็จะเป็นคนขอจัดการฝังมันด้วยมือของฉันเองนอกจากนั้นแล้วในฐานะการต่อสู้กับเปกาซัสเนี่ยไคบะก็จะใช้ Blue Eye อย่างเต็มที่ในการที่จะแบบว่าต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการทิ้งการ์ดจากบนมือทั้งหมดไปแล้วก็เดิมพันกับการ์ดที่จั่วใบต่อไปอย่างเงี้ยนะครับมันก็สื่อถึงความเชื่อใจแล้วก็ ความรักที่มีให้กับ Blue Eye ตามที่ได้บอกไปเมื่อกี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย Blue Eye ของไคบะก็ไม่สามารถต่อกรกับเปกาซัสได้เป็นเพราะว่าเปกาซัสเขามีไหผนึกเผ่ามังกรนั่นเองครับและการต่อสู้ครั้งนั้นนะไคบะก็พ่ายแพ้ไปก่อนนะครับแล้วพอเรื่องราวมันจบลงในศึกของ Duelist Kingdom ปุ๊บไคบะเองก็จะกลับมาแล้วก็ไปเคลียร์กับพวก Weak Five แล้วก็จะมีการใช้ Blue Eye อีกครั้งหนึ่งในการต่อกรกับ Five God Dragon ซึ่งตอนนั้นก็จะมีการอัปเกรดไปอีกทีหนึ่งว่า Blue Eye เป็น Ultimate ได้นะแล้วก็สามารถให้ Chaos Soldier ขึ้นขี่เป็น Master of Dragon Knight ได้ตัวนั้นก็คือเป็นชัยชนะที่สามารถคว้ามาจาก Big Five ได้อย่างง่ายดายเพราะว่า Master of Dragon Knight ถือว่าเหนือชั้นกว่า Five God Dragon เห็นๆเลยครับผมซึ่งนี่แหละครับเป็นฐานะของการ์ดแห่งพลังของไคบะแล้วไคบะเองก็ค่อยๆลึกซึ้งกับ Blue Eye นะครับผมรู้สึกว่าเป็นการ์ดที่ตัวเองเชื่อใจเป็นการ์ดที่ตัวเองก็เชื่อมั่นแล้วก็มีการใช้งานบ่อยมากๆเลยนะครับแต่ทีนี้บทบาทของ Blue Eye ก็จะพลิกลงมาเล็กน้อยครับผมก็คือในช่วงการต่อสู้ของ Battle City นั่นแหละครับพลิกในแง่ที่ว่าบทบาทเนี่ยจะถูกลดมาด้วยคำนิยามของไคบะนะครับอันนี้ไคบะเขาพูดนะว่า Blue Eye ถือเป็นสมุนผู้ยิ่งใหญ่ของเทพแล้วนะครับเพราะว่าตอน Battle City เนี่ยไคบะเขาจะได้ Obelisk มาจากอิชิสึนะครับแล้วทีนี้เขาก็เริ่มเปิดศึกของการแข่งขันของ Battle City ครับผมแล้วทีนี้เนี่ยในการต่อสู้กับ Battle City นะอย่างที่บอกนะผมอาจจะไม่ได้เจาะรายละเอียดการต่อสู้ขนาดนั้นนะครับแต่ทีนี้ผมจะยก Blue Eye มาวางคู่กับ Obelisk อย่างนี้ครับคือต้องบอกว่า Obelisk นะครับในแง่ของความที่แบบไคบะมันบ้าพลังอย่างนี้เนาะมันก็จะชื่นชมความเป็นพลังเทพอยู่แล้วนะครับความทรงพลังที่มากที่สุดก็คือ Obelisk ใน deck ของเขานะครับแต่ทีนี้เนี่ยการต่อสู้ใดๆก็ตามนะครับไคบะเองเนี่ยความรู้สึกนึกคิดความรักความเชื่อใจที่มีต่อ Blue Eye ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยนะมีการต่อสู้หลายๆครั้งที่ผมเห็นว่าพอ Obelisk ไม่ได้ออกมาหรือจังหวะนั้น Obelisk ไม่ได้เป็นตัวปิดเกมอย่างเงี้ยตัวของ Blue Eye ก็จะเป็นตัวสำรองที่ออกมาช่วยไคบะในการที่จะพลิกสถานการณ์มานักต่อนักแล้วครับยกตัวอย่างเช่นการต่อสู้กับพวกกูสอย่างเงี้ยก็จะมีจังหวะแบบใช้ Blue Eye ในการเป็นเครื่องสังเวยอัญเชิญเทพนะหรือกระทั่งว่าต่อสู้กับพวกหน้ากากแห่งความมืดหน้ากากแห่งแสงตอนนั้นเจอหน้ากากผนึกการบูชายันอย่างเงี้ยอัญเชิญเทพไม่ค่อยสะดวกนะก็เอา Blue Eye ออกมาเพื่อที่จะเป็นตัวต่อกรกับอีกฝ่ายหนึ่งได้ก่อนหรืออย่างในทีเด็ดที่สุดที่ผมรู้สึกชอบมากๆก็คือการต่อสู้กับอิชิสึนั่นแหละครับที่ว่าตอนแรกเนี่ยไคบะก็เชื่อมั่นไงว่าโอเบลิสเนี่ยถ้าอัญเชิญออกมาได้แล้วยังไงก็คือชนะแน่ๆเนาะแต่ว่าตอนนั้นอิชิสึเขาก็เห็นอนาคตอยู่แล้วว่าไคบะเนี่ยนะเขาจะใช้โอเบลิสและไคบะก็จะล่มไปเพราะโอเบลิสเองก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วทีนี้เนี่ยด้วยพลังความผูกพันที่มีมาแต่อดีตชาตินะครับไคบะก็เห็น vision อันนึงที่รู้สึกว่ามันเป็นภาพที่น่าเศร้าเหลือเกินแล้วตอนนี้ Blue Eyes ที่อยู่บนมือของเรากำลังจะบอกอะไรเราหรือแล้วตอนนั้นนะครับไคบะก็ได้ทำในสิ่งที่อิชิสึก็อึ้งนะครับว่าเอาโอเบลิสเป็นเครื่องสังเวยเพื่ออัญเชิญ Blue Eye White Dragon ออกมาครับผมโดยที่ว่าตอนนั้นไคบะก็บอกเลยนะครับว่าอนาคตที่เธอเห็นนั้นนะไม่มี Blue Eye อยู่ใช่ไหมแน่นอนเพราะนี่มันคืออนาคตของฉันยังไงล่ะก็ถือว่าเท่ดีนะครับฉากนี้ Blue Eye ก็เป็นตัวปิดเกมแทนเนาะคือด้วยความเป็นไคบะเซโตะนะครับดังเดิมเขาก็รู้สึกว่าการใช้เทพในการปิดเกมเนี่ยมันดูแบบว่าเท่ดูแบบทรงพลังในแง่ของเขาอยู่แล้วแต่ว่าพอถึงจุดๆหนึ่งที่สังหรณ์ใจอะไรบางอย่างปุ๊บเนี่ยแล้ว Blue Eye ออกมาเป็นตัวปิดเกมแทนอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเค มากๆ นอกจากนั้นแล้วนะครับในการต่อสู้กับยูกิในรอบรองชนะเลิศอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะว่าตัวของเขาเองแม้ว่าจะสูญเสียโอเบลิสไปแต่ว่าเขาก็บอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีเทพแล้วก็ไม่เป็นไรฉันยังมีลูกสมุนผู้ยิ่งใหญ่ของเทพในการจัดการกับนายอยู่ยังไงล่ะยูกิซึ่งตอนนั้นก็ใช้ Blue Eye ออกมานะครับแล้วก็รวมกันเป็น ultimate อะไรพวกนี้แล้วก็สู้กับยูกิไปแม้ว่าสุดท้ายจะพ่ายแพ้นะครับแต่ว่าตัวที่ยืนอยู่เป็นตัวสุดท้ายบนสนามของไคบะก็คือ Blue Eye White Dragon นั่นเองครับผมซึ่งตัวนี้มันก็มีความชัดเจนของมันอยู่แล้วนะครับว่าในศึกของการต่อสู้ Battle City ไคบะก็จะใช้ Obelisk เป็นตัวหลักเป็นตัวที่แบบพลังเป้งๆสุดแล้วแต่ว่าถ้าถึงคราวที่ Obelisk ไม่สามารถเป็นตัวปิดเกมได้ตัวของ Blue Eye White Dragon ก็จะถือเป็นอาวุธสำรองที่ไคบะเอาไว้ใช้ต่อกรกับศัตรูได้นั่นเองครับซึ่งอันนี้พูดในอีกบริบทหนึ่งก็ได้นะครับช่วงการต่อสู้กับโนอาครับผมซึ่งในช่วงที่ต่อสู้กับโนอาในโลก virtual ตอนนั้นนะครับก็จะมีการต่อสู้ในระบบของ Deck Master นะครับสังเกตไหมว่าไคบะเองเขาไม่ยอมเลือก Blue Eye White Dragon เป็น Deck Master แต่เขากลับเลือก Lord of Dragon กับ Kaiser Seahorse เป็น Deck Master ของเขานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครจำได้เนี่ย Blue Eye White Dragon ในฐานะ Deck Master นะมันจะมีความสามารถในการที่ว่าพอรวมร่างออกมาเป็น Monster Fusion ปุ๊บเนี่ยจะสามารถโจมตีได้ใน turn นั้นซึ่งกฎของ Battle City เนี่ยปกติแล้วมันจะต้องใช้การ์ดที่ชื่อว่าจู่โจมฉับพลันในการที่จะแบบให้ Monster Fusion โจมตีใน turn ที่ฟิวชั่นได้เลยใช่ไหมซึ่งไคบะเนี่ยครับเขาก็รอบคอบอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้เล็งเห็นประโยชน์อะไรจากตรงนั้นอยู่แล้วเนาะไม่ได้คิดจะใช้ ultimate อะไรขนาดนั้นแต่กลับเลือก Lord of Dragon ที่มีความสามารถในการจ่าย Life Point เพื่อที่จะอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่ามังกรได้หรือกระทั่งมีไคเซอร์ซีฮอสที่จะทำให้ตัวเองสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ชั้นสูงที่เป็นธาตุแสงโดยที่ลดเครื่องสังเวยไป1ตัวกล่าวคือมอนสเตอร์เลเวล5เลเวล6อย่างเงี้ยก็จะสามารถอัญเชิญได้เลยแต่ถ้าเป็นมอนสเตอร์เลเวล7เลเวล8ที่เป็นธาตุแสงอย่างนี้ก็ใช้เครื่องสังเวยแค่ตัวเดียวนะครับสังเกตว่า Deck Master เนี่ยไคบะเขาก็จะมีวิธีการเลือกแบบนี้ว่าเพื่อที่จะอัญเชิญ Blue Eye White Dragon ให้ง่ายมากยิ่งขึ้นมากกว่าที่จะเอา Blue Eye เป็น Deck Master ตรงๆนะครับซึ่งก็ใช้ในการต่อสู้กับแบบ Psycho Shocker ที่เป็น Deck Master อย่างนี้เนาะหรือกระทั่งสู้กับโนอาการ์ด Blue Eye ก็ถือเป็นจิตวิญญาณของไคบะที่พอยูกิรับสืบทอดไปเนี่ยยูกิก็ใช้พวก Blue Eye ในการปิดเกมกับโนอาด้วยโดยการต่อสู้ที่โลก Virtual อย่างเงี้ยมันก็จะมีการกำหนดมันอยู่แล้วว่าไอ้ deck ที่จะมีการจัดมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ที่โลกนั้นจะไม่มีการ์ดเทพเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนั้นถามว่าเป็นปัญหากับไคบะไหมก็ไม่อยู่แล้วครับผมไคบะเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีโอเบลิสยังไงก็ตามแล้วเขามี Blue Eye มันก็เป็นความอุ่นใจของเขาที่สามารถใช้ในการจัดการกับใครก็ได้ที่มาต่อสู้กับเขาไม่ว่าจะเป็นโกซาบุโรโนอาหรือกระทั่งไดมงโคโกโร่นั่นเองครับทีนี้ในช่วงที่ Battle City จบลงนะครับไคบะสูญเสียโอเบลิสให้กับยูกิไปแล้วใช่ไหมก็จะมีสู้กับโจโนจิเล็กน้อยนะครับตอนนั้นก็คือเอา Blue Eye ออกมาใช้ด้วยและ Blue Eye ก็ถือเป็นตัว key ที่เอาชนะโจโนจิมาได้นะจุดๆนั้นแล้วพอจบศึกของอัลคาทรัสไป Battle City จบลงแล้วปุ๊บก็เข้าสู่ศึก duel มังกรล้างโลกนะครับโดยที่ว่าตอนนั้นเนี่ยการต่อสู้มันจะออกทรงว่ามีมังกรในตำนานประจำตัวของโจโนจิยูกิแล้วก็ตัวไคบะนะครับผมโดยที่ว่าไคบะเองก็จะใช้ Blue Eye ในการต่อสู้เป็นตัวหลักเช่นเคยครับผมศึกหลักๆที่ได้ต่อสู้ณเวลานั้นเนี่ยก็จะมีสู้กับอาเมลดาเนาะสู้กัน2ยกใหญ่ๆนะครับแล้วก็ จะมีมาต่อสู้กับดัสด้วย ซึ่งทุกศึกที่ว่ามานี้นะครับก็จะมี Blue Eye โผล่มาเป็นตัว key นะครับแต่ทีนี้ผมก็จะพูดในบริบทคล้ายๆกับของ Obelisk นั่นแหละครับว่าถึงจะมีมังกรในตำนานแล้วเนี่ยยังไงก็ตาม Retius เนี่ยจะออกเป็นแนวแบบว่ามาเสริม support พลังให้กับ Blue Eye อีกทีนึง สังเกตได้ว่าไปรวมร่างกับ Tyrant Wing อย่างเงี้ยเพื่อต่อสู้กับอาเมลดาเนาะก็ทำให้ Blue Eye แข็งแกร่งขึ้นไปอีก step หนึ่งได้แต่ยังไงก็ตาม Blue Eye ยังถือเป็นตัวปิดเกมนะครับแต่พอไปสู้กับดัสปุ๊บเนี่ย Blue Eye ก็ถือว่าไปช่วงแรกๆเลยเหมือนกันเนาะจากการที่ว่าตอนนั้นตั้งใจจะใช้ Blue Eye Ultimate รวมร่างกับ Chaos Soldier เลยใช้ Master of Dragon Knight ปิดเกมดัสกันไปเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยดัสเองมันก็เก่งเกินไปนะครับตอนนั้นพวก Blue Eye ก็เอาไม่อยู่ไคบะกับยูกิก็ต้องสูญเสียมอนสเตอร์ตัวหลักของตัวเองไปนะครับแล้วก็ต้องมาใช้วิธีการต่อสู้อื่นในหลังจากนั้นอีกทีหนึ่งครับโดยที่ว่าในการต่อสู้กับดัสไคบะก็พ่ายแพ้ไปนะครับพอจบศึกของ duel มังกรล้างโลกปุ๊บก็มีไคบะกลางปีซึ่งตอนไคบะกลางปีอย่างเงี้ยนะครับก็มีศัตรูตัวหลักของไคบะตัวหนึ่งก็คือ Siegfried von Schrader นั่นเองครับซึ่งไอคนเนี้ยนะครับมันก็เป็นศัตรูคู่อาฆาตในฐานะบริษัทด้วยนะครับอันนี้มีเชิงธุรกิจเข้ามาด้วยเนาะโดยในการต่อสู้ครั้งนั้นแน่นอนครับผมตามชื่อหัวข้อของ chapter เลยครับว่าแม้ไม่มีเทพไคบะเองก็มี Blue Eye 3 ตัวที่เอามาใช้ต่อกรกับคู่ต่อสู้ได้ คือถ้าไม่นับตัวเป้งอย่างดัสอย่างเงี้ยนะครับกับอาเมลดาใช่ไหมกับโนอากับโกซาบุโรที่บอกไปเมื่อกี้ หรือกระทั่งกับซีกฟรีดฟอนเทรเดอร์คนนี้นะครับก็เราก็จะได้เห็นว่า Blue Eye เนี่ยโผล่มาเป็นตัวปิดเกมได้เสมอเลยนั่นเองครับโดยความคิดความรู้สึกความเชื่อใจที่ไคบะมีให้กับ Blue Eye White Dragon ก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยแหละ Ace Monster ที่แท้ true นะครับผมหลังจากนั้นก็จะมีไปโลกแห่งความทรงจำอย่างเงี้ยก็ไปรู้อดีตของตัวเองนิดนึงซิว่าเอ๊ะภาพนักบวชที่อุ้มผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่หน้าแผ่นศิลามังกรขาวเนี่ยเป็นอะไรยังไง ซึ่งมันก็จะกลับไปที่ไอ้ส่วนของ chapter แรกที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับแล้วทีนี้ไคบะเองก็จะมีการเอา Blue Eye ไปรวมร่างกันเป็น Ultimate Dragon สู้กับจอมมารโซกเล็กๆน้อยๆครับผมเห็นไหมว่าอันเนี้ยขนาดไปสู่โลกนั้นแล้วนะครับไม่ได้เป็นการ duel เรียกข้ารับใช้สุดแข็งแกร่งของเขาออกมานั่นก็คือ Blue Eye Ultimate Dragon นั่นเองครับผมอันเนี้ยถือเป็นบทบาทหลักๆของ Blue Eye White Dragon ที่อยู่ใน Yu-Gi-Oh! Duel Monster อนิเมะทั้ง 224 ตอนนะครับทีนี้มีแถมให้2 chapter เล็กๆน้อยๆครับผมคือร่างที่อยู่ใน movie แล้วก็เนื้อหาที่อยู่ในของภาค GX นะครับผมมาพูดถึงใน movie กันก่อนครับ movie ของ Yu-Gi-Oh! เนี่ยมีหลักๆ 3 ภาคนะครับ3ภาคเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมี Blue Eye ร่างใหม่กันหมดทุกภาคเลยนะเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นของไอ้พีระมิดแห่งแสงนะครับของพีระมิดแห่งแสงเนี่ยก็มีการพูดถึงว่าไคบะก็ไปต่อสู้กับเปกาซัสแล้วก็ได้การ์ดที่ว่ากันว่านะต่อกรกับสามเทพมายาได้นั่นก็คือ Blue Eye Shining Dragon ใช่ไหมซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยเกิดจากการสังเวย Blue Eye Ultimate Dragon เพื่ออัญเชิญร่างนี้ออกมานะครับแล้วก็เป็นตัว key ในการที่ใช้จัดการกับ Anubis ผู้เป็น last boss ในของ movie นี้นะแล้วทีนี้พอเป็น movie ของ Paradox สายสัมพันธ์ข้ามกาลเวลา ตอนนั้นก็จะมียูกิยูเซแล้วก็จูได3คนสู้กับ Paradox นะครับไคบะไม่ได้มีบทหรอกแต่ว่าทีนี้เนี่ยตัว Paradox เนี่ยเขาจะมีพวกแบบว่ามอนสเตอร์สุดทรงพลังตามแต่ละยุคสมัยใช่ไหมแล้วก็เอามาเปลี่ยนเป็นมอนสเตอร์ซินนะครับตอนนั้นก็คือจะมีซิน Blue Eye White Dragon แล้วก็ ซิน Red Eye Black Dragon ปรากฏตัวออกมาด้วยนะครับซึ่งคนที่นึกคิดทักขึ้นมาเลยก็คือยูกินั่นแหละครับที่บอกว่ากระทั่ง Blue Eye กับ Red Eye ก็ถูกเอาไปเป็นมอนสเตอร์ซินด้วยหรือนี่ซึ่งแน่นอนว่ามุโตยูกิคนนี้นะครับเขาก็รู้การมีตัวตนของ Red Eye แล้วก็ Blue Eye อยู่แล้วนะครับไอ้มังกร 2 ตัวเนี้ยจะเป็นของใครไปได้นอกจากไคบะเซโตะคู่ปรับตลอดกาลของเขาหรือกระทั่ง Red Eye ของโจโนจิเพื่อนรักของเขานั่นเองเนาะแม้ว่าไคบะเซโตะไม่ได้มีบทนะครับแต่ว่า S Monster ของเขาก็จะมีการกล่าวถึงในแง่ที่ว่าการถูกเอาไปเปลี่ยนเป็น Monster Sin นั่นเองแล้วของ Movie Dark Side of Dimension เลยนะครับอันนี้ชัดเจนสุดนะครับว่าไคบะเองจะค่อนข้างมีบทบาทที่เข้มข้นกันเลยนะมีการใช้แบบว่า Blue Eye ที่เป็นตัวอัปเกรดนะครับไม่ว่าจะเป็น Blue Eye Alternative Dragon เนาะ Blue Eye 3 ตัวก็จะมีการรวมร่างกันกลายเป็น Neo Blue Eye Ultimate Dragon ถ้ามองจากเนื้อเรื่องที่มันมีการผ่านประสบการณ์ไปแล้วพวกยูกิโตขึ้นณจุดๆนั้นแล้วเนี่ยแล้วอาเทมก็ไม่อยู่แล้วไคบะเองก็จะมีมุมที่ว่าเขาก็เสียดายเหมือนกันนะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ต่อสู้ตัดสินกับอาเทมเนาะแต่ใดๆก็ตามแล้วชีวิตมันต้องไปต่อครับผมไคบะเองก็จะมีการอัปเกรดพัฒนาทั้งแบบในเรื่องของพวก Duelist เนาะในฐานะธุรกิจของเขานะครับแล้วก็ Blue Eye ผู้เป็นมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาก็ต้องมีการอัปเกรดมีการพัฒนาร่างไปอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับซึ่งนอกจากตัวอัปเกรดจ๋าตรงๆแล้วนะครับอย่าง Blue Eye Alternative Dragon ก็ยังมีแบบว่าตัวพิธีกรรมอย่างเงี้ยนะครับอย่างเจ้าแบบ Blue Eye สาย Chaos Max นะครับผมมอนสเตอร์พิธีกรรมสุดยอดเลยอะไรอย่างงี้แล้วก็มีอย่างแบบตัว Deep Eyes White Dragon อย่างนี้ด้วยนะครับและต่อมาสุดท้ายก็คือในของภาค GX ที่บอกไว้เมื่อกี้ว่าเป็นประเด็นแถมเนาะในแง่ของการใช้งานมอนสเตอร์นะครับก็คือไคบะแมนที่เขาใช้ Blue Eye White Dragon ในการต่อกรกับยูกิจูไดซึ่งในของภาค GX เนี่ยเราจะเห็นว่าท่านประธานไคบะเซโตะก็จะมีบทบาทปรากฏขึ้นมาในเนื้อเรื่องบ้างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีบทบาทการต่อสู้จากตัวเขาเองให้เราเห็นเลยเนาะขนาดเนื้อเรื่องตอนสุดท้ายที่มีการว่าไว้ว่าเนี่ย Darkness มันส่งทูตที่เป็น True Man ออกมาแล้วก็ไปต่อสู้กับ Duelist ทั่วโลกและ Duelist ทั่วโลกก็ถูกเอาไปไว้ในโลกของ Darkness ใช่ไหมแล้วไคบะเซโตะก็น่าจะโดนด้วยครับผมไม่โดนด้วยวิธีใดก็คาดเดากันเอาเองเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้เห็นไคบะสู้แต่คนที่ได้สู้และก็ใช้ deck ของไคบะคือไคบะแมนอย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับซึ่งไคบะแมนถ้าให้ตัวผมนิยามเลยก็คือว่าเขาเหมือนเป็นไคบะเซโตะที่ไปเกิดใหม่เป็นภูตแห่ง Duel Monster ทรงประมาณนั้นเลยครับผมนิสัยการพูดจาถากถางอีกฝ่ายหนึ่งความบ้าพลังที่มีมันก็แสดงผลตรงนี้ได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับต่อสู้กับจูไดก็จะมีคำพูดเหน็บแนมการพูดแบบว่าถากถางอะไรพวกนี้คล้ายๆกับตอนไคบะสู้กับโจโนจิมันก็จะมีทรงประมาณนี้แหละพูดจาดูถูกต่างๆนานานะครับแต่ว่าตัวจูไดก็จะมีอารมณ์ฮึดอีกแบบหนึ่งนะครับในการต่อกรกับไคบะแมนซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยไคบะแมนก็เอาชนะจูไดได้นะครับในตอนสุดท้ายที่มีการใช้คลายการรวมร่างหลบการโจมตีของเอชแมนเนาะแล้วก็ให้บลูอายทั้ง3ตัวโจมตีสวนจูไดณเวลานั้นนะครับเราก็จะได้เห็นฉากแบบว่าตัวของไคบะแมนก็ไม่ต่างจากไคบะหรอกครับที่ว่าเชิดชูในความแข็งแกร่งขั้นสุดยอดของ Blue Eye White Dragon เนาะแข็งแกร่งไร้เทียมทานเป็นสุดยอดไปเลย Burst Stream แห่งการทำลายล้างตุมตำตุมตำตุมตำจูไดโดน Burst Stream ลุมยำตรงนี้ไปก็เละเทะกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกว่าแม้ไม่ใช่ไคบะเซโตะนะครับแต่ไคบะแมนก็แสดงอารมณ์ของไคบะเซโตะออกมาในฐานะความบ้าพลังแล้วก็การใช้ Blue Eye White Dragon เป็นตัวหลักในการต่อสู้ ปิดฉากคู่ต่อสู้ที่ชื่อยูกิจูไดนี้นี่เองครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นภาพรวมบทบาทยาวๆของ Blue Eye White Dragon นะครับผมคิดว่าน่าจะมีคนชอบมอนสเตอร์ตัวนี้เยอะอยู่นะครับจำได้ว่าตอนของบทบาท Red Eye นี่ก็โอ้โหผลตอบรับค่อนข้างโอเคเนาะในแง่ที่ว่ามีแฟนๆของ Red Eye เยอะเลยอะไรเงี้ยที่ชอบบทบาทของ Red Eye ในของภาค Duel Monster แล้วก็ภาค GX เนาะที่ฟุบุกิกับโจโนจิมีการใช้งานให้เราเห็นนะครับในของคลิปนี้บ้างดีกว่าครับผมใครที่เป็นแฟนคลับของ Blue Eye White Dragon นะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับบทบาทของเขาชอบบทบาทของ Blue Eye ในช่วงไหนในฐานะไหนของไคบะเซโตะนะครับผมมีประเด็นตรงไหนอยากพูดคุยอยากคอมเมนต์อยากเสริมกันก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ